แม่นี่แทบจะ เอาอันนั้นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันไว้สำหรับฉี่บนรถอ่ะแม่แบบว่าซื้อมาติดรถให้อะไรเงี้ย ก็บอกแม่มันไม่ได้ใช้หรอกใครจะไปนั่งฉี่บนรถ
มุ่งหน้าทางตะวันออก อีก 400เมตรใช้ช่องทางขวาเพื่อชิดขวาตรงทางแยกและขับต่อไปทางถนนหมายเลข 7 ใช้ช่องทางขวาเพื่อชิดขวาตรงทางแยก
เขาก็บอกว่าเออแบบ เผื่อฉุกเฉิน เผื่อแบบทนไม่ไหวจริงๆดีกว่าฉี่ราดเงี้ย น่าสงสารนะคะ ต้องใส่แพมเพิร์สไม่ได้แพมเพิร์สมันป่อง
ชิดขวาตรงทางแยก
มันดูแบบ มันดูแบบรู้ไงมันดูรู้ไงว่าใส่แพมเพิร์สอะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 7 อีก
นี่ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ชมพูไม่ค่อยชอบกินน้ำเท่าไหร่เพราะว่ารู้ตัวเลยว่าถ้าไปไหนแล้ว
4 กิโลเมตร
มันจะต้องแบบต้องเข้าห้องน้ำบ่อยอะแล้วมันไม่สะดวกอะไรเงี้ยคือจะไม่ค่อยกินน้ำเลย แล้วคือปัญหาที่เกิดขึ้นคือปากแห้งนะคะ ปากนี่ลอกปากแห้งอะช่างแต่งหน้าทุกคนจะรู้ว่าแบบชมพูคือคนที่ปากแห้งที่สุดในโลกกว้างนะคะ
มุ่งหน้าทางเหนือ ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
ลิปมันก็คือมีหลายยี่ห้อมากนะคะที่บ้านแต่ไม่เคยใช้ โดนดุประจำเลย ซื้อใหม่เรื่อยซื้อใหม่ ตอนแรกๆก็จะใช้วันสองวันแรกหลังๆเลิกเหอะ ก็เหมือนเดิม เหยียบให้สุดแล้วหยุดที่ใบสั่งไม่ได้ แค่นี้ก็เยอะแล้ว ใบสั่งทั่วประเทศไทยจากเชียงใหม่สู่กรุงเทพ
800 เมตร ใช้ทางลาดไปยังลานจอดรถระยะยาว
ฟาดมาละ
ใช้ทางลาดไปยังลานจอดรถระยะยาวแล้วชิดขวาตรงทางแยก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ชิดขวาตรงทางแยกแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุวรรณภูมิ 2
นี่เบื่อ GPS มากเลยอ่ะมันชอบย้ำอ่ะ เวลาเปิดไว้อ่ะแล้วมันก็จะแบบ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุวรรณภูมิ 2
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายรู้แล
ขับต่อไป้อีก
ว
2 กิโลเมตร มุ่งหน้าทางตะวันออกไปยังถนนสุวรรณภูมิ 2 ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
ใกล้ละอีกสัก5 นาทีก็น่าจะถึงบ้านแล้วล่ะทุกคนค่ะ โอ้ยเมื่อย อย่างง่วง มันเมื่อยมันเมื่อยมันยังไม่ได้ง่วง ตอนนี้รถติดนะคะฮะ ตอนนี้รถติดรถติด ไม่หลับค่ะอีก5 นาทีจะถึงแล้วจะถึงแล้ว อยากไปขับรถแทนเธอเลย ตำรวจมาแล้วข้างหลัง ข้างหลังคือ ไม่ใช่มันเป็นรถสนามบิน ซิ่งสะบัดเลย โตเกียวดริฟ ยังมีพิรุธใช่ปะ ปาจิต หรือเขาจะตามเรา ทำยังไงดีอะ ทำยังไงดี ใบกระท่อมที่เก็บไว้เคี้ยวสงสัยจะต้องทิ้งกลางทางแล้วล่ะ
อีก 400 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุวรรณภูมิ 4
มันถูกกฎหมายแล้วเนาะ ลืมไป
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุวรรณภูมิ 4
เออทุกคนคือเสียงมันดังมากไหมคะเสียงรถอะ คือเมื่อก่อนอะตอนที่ออกรถมาใหม่ๆมีความรู้สึกว่าเออคันนี้มันเงียบดีเนาะ ขับไปขับมาทุกครั้งเลยอะเวลาคุยโทรศัพท์หรือว่า
อีก 600 เมตร
แบบ
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนสุวรรณภูมิ 4
เวลา เวลาคุยโทรศัพท์แล้วมันจะต้องต่อเข้ารถใช่ไหม ปลายสายก็จะบอกว่าเออทำไมเสียงดังจังทุกคนทุกครั้งเลย งง มันคือเสียงท่อเหรอไม่ใช่เสียงท่อมั้ง
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนสุวรรณภูมิ
หรอ
4
จริงๆมันไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ หรือว่ามันเป็นเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆ เออช่างเถอะ
ขับต่อไปบนถนนสุวรรณภูมิ 4 อีก 800 เมตร อีก 800 เมตร ใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนลาดกระบัง
โอ้ รถติด รถมันติด รถติด รถมันติด มันจะหล่อไม่ได้นะคะทุกคน มันจะหล่อไม่ได้นะคะ เราจะมองทุกคนหล่อไม่ได้นะคะ อ้ายอย่ามามองว่าฉันหล่อนะ ได้ด้วยเหรอ หล่อเหรอ โดยปกติแล้วอะทางข้างหน้าเราจะออกอีเลนข้างๆเลนที่มันไม่มีเลนอะ แล้วก็ไปแทรกออกข้างหน้านะ แต่วันนี้ขอเป็นคนดีแล้วกัน ไม่รีบไม่รีบ ดังสะบัด <laughs> สวยแตกแตน พี่มาตองทอนซุ่มน้ำติดเวที คืออะไรอ่ะ ชมพูตีนผี อย่าไปแทรกเขา เออนิสัยเสียเนาะ ห้ามทำนะ ห้ามทำเท่ากับ รถไม่ได้ทำค่ะ ไม่ได้ทำมา เหมือนสุรักมาก ฟิลเตอร์เดียวกันหรือเปล่าคะ อาจจะฟิลเตอร์เดียวกันก็เป็นได้ สุรักเหรอ <laughs> ว่าแล้วไอ้รถคันนี้นี่เองที่ปาดหน้าเรา รถไม่ได้ทำคุณชมเร่งเครื่องล้วนๆ รถซื้อแกงแรงเพราะคนขับ โอ้โห แต่ละคน รีวิวคนข้างหลังไม่มี เหมือนหลายคนจัง ใช่แบบ ฉันปวดหัวมากนะ จะเหมือนทุกคนเลยเหรอ เหมือนใครอีกไหมมีเหมือนใครอีกไหม